สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานสายบุญนะคะ ทางช่องม่วนชื่นทีวีหนึ่งหนึ่งห้านะคะค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บได้อยู่ที่วัดสวนธรรมนิมิตหนองกระทุ่มนะคะตำบลทัพราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วค่ะค่ะ และก็ได้อยู่กับคุณพี่ชาญณรงค์นะคะ
ภายในสถานที่แห่งนี้เอ่อได้ สร้างอะไรไว้สักการะหรือมีอะไรที่ บูชามั่งครับผม
ก็จะมีรูปปั้นพญานาค
ครับผม
เก้าแล้วก็เป็นพระอ่า หลวงปู่ทั้งเก้าสิบพระองค์ครับผมทั้งอยู่ท่านด้านหลังของเราครับ
ครับผม สิบพระองค์
ครับผมแล้วก็มีท่านปู่พญานาค
พ่อปู่ศรีสุโธใช่ไหมคะ
พญานาคครับใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็จะเราก็จะเริ่มสร้างแบบเป็นเป็นศาลาอยู่ทางด้านขวามือของเราครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ สาระปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ศาลาปฏิบัติธรรมหนองกระทุ่มนะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับที่ได้รับชมรายการนี้นะครับมาร่วมบุญร่วมสร้างกันนะครับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมหนองกระทุ่มนะครับตำบลทัพราชนะครับอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับผม
ใช่ครับครับ
ใช่ค่ะใครที่มาไม่ได้นะน้องออฟก็โอนปัจจัยผ่านทาง
ครับผม
ออนไลน์นะคะแล้วก็สามารถติดต่อนะคะได้ที่ทางสวนธรรมนิมิตหนองกระทุ่มนะคะเดี๋ยวให้
ครับ
ครับผม
คุณพี่ชาญณรงค์พาเราไปหาหลวงพ่อกันเลยดีกว่านะคะค่ะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวตามพี่ชาญณรงค์ไปเลยนะคะ
ครับผมครับ
ครับผมตามมา
ค่ะไปเลยค่ะ
ครับเชิญเชิญครับ
เลยครับ
ไปเลยค่ะ
ผม
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพพระอาจารย์ทุ่มพัทธธรรมโม เจ้าอาวาสสวนธรรมนิมิตหนองกระทุ่มตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว หมู่ที่สิบห้าบ้านเขาวง ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้าง ศาลาปฏิบัติธรรมสวนธรรมนิมิตหนองกระทุ่ม เพื่อใช้เป็นสถานที่ฝึกวิปัสสนากรรมฐานสวนธรรมนิมิตหนองกระทุ่มแห่งนี้ เป็นที่ของโยมพ่ออาตมาได้มีกิจศรัทธาในพระพุทธศาสนา ท่านได้ถวายที่ให้ห้าไร่ อาตมาจึงได้เริ่มการก่อสร้างได้หนึ่งปีนี้เมื่อก่อนอาตมาก็อยู่ตามป่าตามเขาเดินธุดงค์ฝึกสมาธิกรรมฐาน แล้วก็ได้ไปอยู่ที่ประเทศพม่า กลับมาจากประเทศพม่าอาตมาก็ไปอยู่วัดพญาธรรมวรมหาวิหารวัดพระอารามหลวงกรุงเทพ แล้วก็มาจำพรรษาที่วัฒนาบุกสัง พอออกพรรษาอาตมาก็ได้มาปรากฏตรงที่อาตมานั่งอยู่ตรงนี้ใต้ต้นแจง ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะสร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม กะว่าจะมาภาวนาอยู่เฉยๆก็ได้ เดินไปบิณฑบาตในหมู่บ้านประมาณสามกิโลไปกลับก็หกกิโล พออาตมามาอยู่ที่นี่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาได้เดินทางมา ขอสร้างกุฏิให้หนึ่งหลังเป็นกุฏิหลังแรกก็ ที่แรกก็ว่าจะทำเป็นกุฏิมุงหญ้าคา พอดีทำไปทำมาได้กุฏิหลังที่เห็นนี้ อาตมาก็รู้สึกปิติใจ โยมพ่อโยมแม่ก็รู้สึกปิติใจ ก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็ถวายที่ห้าไร่นี้สร้าง เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมก็ขอเชิญชวนสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย มาร่วมกันสร้างศาลาปฏิบัติธรรมด้วยกันในครั้งนี้ เพราะว่า ตอนนี้ขาดแคลนงบยังไม่มีงบในการก่อสร้าง แล้วก็วันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ ก็จะมีพิธีการทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างห้องน้ำห้าห้อง พร้อมพิธีบวงสรวงเปิดวังพญานาคณสวนธรรมนิมิตหนองกระทุ่ม วังพญานาคนี้จะทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ให้สาธุชนญาติโยมทั้งหลายได้มาสวดมนต์ภาวนาก็ขอเชิญชวนสาธุชนพุทธบริษัทสี่ญาติโยมทั้งหลายมาร่วมบุญด้วยกันในครั้งนี้ ต่อจากนี้ อาตมาภาพก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก โปรดดลบันดาลให้สาธุชนทุกท่านญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจน มั่งมีสีสุข เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งทางโลกและทางธรรมเจริญพร